นักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับวิชาช่างขนมไทยค่ะของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องขนมไทยประเภทบวดกันค่ะตามมาเลยค่ะนักเรียน ค่ะขนมไทยประเภทบวดนะคะหมายถึงการนำของหวานที่ใช้ผลไม้เผือกมันฟักทองเป็นต้นนำไปต้มกับน้ำตาลและกะทิเช่นกล้วยบวชชีแกงบวชเผือกแกงบวชฟักทองแกงบวชมันแกงบวชสาเก นักเรียนสงสัยใช่ไหมคะว่าแกงบวชสาเกสาเกคืออะไรหน้าตายังไงนี่ค่ะภาพด้านล่างค่ะสีเขียวๆลูกเขียวๆนะคะอันนี้จะเป็นผลของต้นสาเกค่ะนักเรียน ค่ะบางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าแกงบวช หรือ เอ่อกล้วยบวชชีทำไม เขียนไม่เหมือนกันระหว่างดอเด็กกับชอช้างวันนี้เรามีคำตอบค่ะนักเรียนแกงบวชเป็นของหวานที่ใช้พืชพวกเผือกมันฟักทองเป็นต้น ต้มกับน้ำตาลและกะทิน้ำตาลที่ใช้โดยมากจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลปึกที่ บางบ้านอาจจะเรียกใช้คำนี้นะคะมีบ้างที่ใช้น้ำตาลทรายผสมลงไปด้วยทั้งนี้แล้วแต่สูตรของใครของคนนั้นนะคะแต่เท่าที่เคยเห็นผู้ใหญ่สมัยก่อนเขาก็จะใช้น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลโตนดเท่านั้นในการทำแกงบวชเพราะว่าใช้ น้ำตาลมะพร้าวนะคะนักเรียนหรือน้ำตาลโตนดเนี่ยมันจะทำให้รสชาติกลมกล่อมและหวานได้อร่อยมากกว่าค่ะในการทำขนมไทยค่ะแต่บางคนเนี่ยก็จะใช้กล้วยน้ำว้าหรือกล้วยไข่เนี่ยในการทำแกงบวชคราวนี้ในการที่ว่าต้มกับน้ำกะทิและน้ำตาลเนี่ย เขาก็เลยจะเรียกว่ากล้วยบวชชี ถามว่าทำไมถึงต้องใช้คำว่ากล้วยบวชชีเพราะว่าคำว่าบวชในที่นี้นะคะเราจะใช้ชอช้างแทนดอเด็กนะคะที่เรียกว่ากล้วยบวชชีเพราะว่าสมัยก่อนเนี้ยกล้วยบวชชีที่ใช้ทำกันนะคะไม่ได้ใช้น้ำตาลโตนดแต่ใช้เป็นน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือเล็กน้อยทำให้น้ำแกงกะทิเนี่ยมีสีขาวเหมือนแม่ชีที่ว่านุ่งขาวห่มขาวเขาก็เลยจะเรียกกันว่ากล้วยบวชชีค่ะนักเรียนทำให้เอ่อในในกล้วยบวชชีอะค่ะจะไม่เป็นสีเหลืองเหมือน แกงบวชทั่วไปเพราะแกงบวชทั่วไปเนี่ยเขาใช้น้ำตาลโตนดมันจะทำให้น้ำกะทิเนี่ยออกสีเหลืองนิดๆค่ะแต่ปัจจุบันนี้ก็มีผู้ที่ว่าคิดสูตรกล้วยบวชชีใหม่โดยใช้น้ำตาลโตนดนะคะมาผสมลงไปด้วยค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นภาพแกงบวดกับกล้วยบวชชีนะคะ ก็ นักเรียนจะเห็นไหมคะ ภาพทางด้านซ้ายมืออันนี้จะเป็นฟักทอง แกงบวดฟักทอง น้ำกะทิเนี่ยจะออกสีเหลืองๆนิดนึง แล้วก็ ทางด้านขวามือเนี่ยจะเป็นภาพของกล้วยบวชชี ซึ่งน้ำน้ำกะทิเนี่ยจะสีขาว แตกต่างกันเห็นได้ชัดเลยค่ะนักเรียน ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างขนมไทยประเภทบวชนะคะ ก็คือภาพแรกทางด้านซ้ายมือจะเป็นกล้วยบวชชี ภาพกลางอันนี้จะเป็นสาเกนะคะ แกงบวชสาเก ภาพทางด้านขวามือนี่จะเป็นเอ่อ กล้วยบวชชี แต่คืออันนี้จะเป็นกล้วยไข่ค่ะนำมาบวชชีค่ะ ค่ะ ภาพต่อมานะคะ นักเรียนภาพซ้ายมือบนนะคะ อันนี้จะเป็นแกงบวชฟักทองค่ะ อ่าภาพกลางนะคะ ภาพกลางแถวบนก็คือ อันนี้จะเป็นภาพมัน แกงบวชมันค่ะ แกงบวชมันสำปะหลังบางบางบ้านก็จะเอาเอ่อมันสำปะหลังที่เป็น มันม่วงอะค่ะ มาบวช ก็จะทำให้รสชาติเนี่ยกลมกล่อมแล้วก็อร่อย แล้วก็น้ำกะทิจะออกสีออกม่วงๆนิดนึงค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ภาพล่างค่ะ ภาพล่างทางด้านซ้าย อันนี้จะเป็นแกงบวชเผือกค่ะ ภาพต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแกงบวชลูกตาลค่ะ ลูกตาลไม่สามารถว่าจะเชื่อมได้อย่างเดียวนะคะ ก็สามารถนำมาทำเป็นแกงบวชได้เหมือนกันค่ะ ภาพสุดท้ายนะคะ ทางด้านขวามือสีเหลืองๆ ใครอาจจะมองเป็นทุเรียนไม่ใช่ค่ะนักเรียน มันคืออะไรคะ เหลืองๆแบบนี้คืออะไรคะนักเรียน อ่า ถูกต้องค่ะ มันคือขนุนค่ะนักเรียน ขนุนนอกจากที่ว่า เอาไปฉีกโรยในน้ำเชื่อมได้แล้ว หรือทำขนุนเชื่อมได้แล้ว ยังทำเป็นขนุน ที่ว่าเอามาบวชได้เหมือนกันค่ะ แกงบวชขนุน รสชาติมันก็จะหวานหวานมันๆเค็มๆเหมือนกันค่ะ ยิ่งถ้าโรยด้วยเอ่อ อะไรนะถั่วลิสง สีเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถั่ว ถั่วกรอบ ถั่วคั่วอะไรเงี้ยลงไปหน่อยนึง หรืองาคั่วลงไป จะทำให้รสชาติในการกินเนี่ยอรรถรสมากขึ้นค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่า เวลาที่เออเวลาเราทำขนม ลงไปเชื่อมลงไปต้ม แล้วทำไมบางร้านหรือบางที่ที่เรารับประทานขนมพวกนี้ทำไมบางที่เละบางที่กรอบ หรือเออ บางที่เนี่ยเออยังไงนะทั้งเละทั้งกรอบอยู่ในถ้วยเดียวกันนักเรียนสังเกตไหมคะว่า ตัวชิ้นผลไม้พวกนี้ทำไมมันบางที่ทำอร่อยบางที่ทำไม่อร่อย มันมีเคล็ดลับอยู่ค่ะ นักเรียนรู้จักน้ำปูนใสไหมคะปูนสีแดงที่ว่าเขากินกับหมากอะค่ะ นั่นแหละค่ะถูกต้องเลยที่เราเห็นคุณยายเอ่อปู่ย่าตายายเราหรือ คนต่างจังหวัดที่เขากินหมากอะค่ะนักเรียนสีแดงๆเขานำหมากสีแดงนั่นแหละค่ะนักเรียนมาแช่ตัวผลไม้ที่เราจะทำขนมกันประเภทบวชหรือจะประเภทเชื่อมก็ได้ถามว่าเอามาแช่ทำไม มาแช่ในที่นี้ก็คือไม่ให้ผลไม้ค่ะ เวลาที่เราทำขนมอะ เวลาที่เราตักคนไปคนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นักเรียน มันจะทำให้เกิดการเละและก็ไม่กรอบ คราวนี้เขาก็เลยมีคนคิดค้นได้ว่าเอาปูนใสเนี่ยแหละ ปูนแดงเนี่ยค่ะ ปูนที่กินกับหมากเนี่ยแหละ มาละลายน้ำ แล้วก็เอาผลไม้ที่เราต้องการจะทำขนมเนี่ยลงไปแช่ไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที พอแช่เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนเราถามว่าเอาไปต้มเลยได้ไหมไปทำขนมเลยได้ไหม ไม่ได้ค่ะนักเรียน จะต้องทำการเอาผลไม้ที่เราแช่ในน้ำปูนเนี่ยค่ะ ขึ้นใส่กระชอนกรองน้ำออกแล้วล้างด้วยน้ำเปล่าสองครั้งค่ะนักเรียน เราถึงจะสามารถเอาไปทำขนมได้ แค่นี้ค่ะ ผลไม้ที่เราต้องการทำขนมก็จะไม่เละแล้วค่ะทำให้ขนมเนี่ยมีรสชาติกรอบขึ้นค่ะ แล้วก็เป็นชิ้นสวยงามเหมือนดังภาพที่ครูหามาให้ดูเนี่ยค่ะ วันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการนำเสนอ ขนมไทยประเภทแกงบวดเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันครั้งหน้าอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย